ออกนะครับห้าสี่สาม
สวัสดีค่ะ แวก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 เสียงมันค่ะอ่ะ
เสียงวะนกอ่ะ
นกนกแวกแวก มึงก็จังหวะได้จังหวะกูจริงๆเลยนกเวน สวัสดีค่ะ อยู่กันกับรายการอบจสร้างสังคมอุดมสุขอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ที่ สามสิบสอง รายนะคะ ซึ่งเข้ารับการรักษานะคะในโรงพยาบาลจำนวน สิบแปด ราย และรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม สิบสี่ รายค่ะ และอันนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ จี เอ็ม เอช อะไรนี่แหละ แล้วก็กักตัวอย่างไรให้ไม่แพร่เชื้อ
ห้าสี่สาม
สำหรับผู้ที่ผ่านการตรวจทางห้องปฏิบัติการ หากผลการตรวจเป็นลบ ท่านก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยง ต้องกักตัวเองต่อให้ครบ สิบสี่ วัน จบประโยคนั้นว่า อ๋อ ผู้จัดงานจะต้อง มีมาตรการด้านสาธารณสุขเพื่อป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด